รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆร้านอาหารบรรยากาศดีๆและที่พักสบายๆให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เลยพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรี เราขอเปิดรายการด้วยการพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยววัดกันนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่วัดกลางคลองข่อยนั่นเองนะครับผมนี่ ให้ดูความอลังการของวัดนี้กันนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับเป็นวัดที่ หลวงพ่อโตนะครับได้มาบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานนะครับที่วัดนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีเรียกว่าเป็นนี่นะครับพุทธรูปนะครับของหลวงพ่อโตนะครับเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเดินที่นี่กันเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดูในอุโบสถด้วยตามออกมาได้เลยครับ วัดกลางคลองข่อยนะครับคุณผู้ชมครับตามหลักฐานที่ผมหามาจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่าถูกสร้างมาช่วงประมาณ สมัยอยุธยานะครับประมาณ2ปีพุทธศักราชประมาณ 2,300 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีอายุมาประมาณ200กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ชาวราชบุรีที่โพธารามเนี่ยนิยมนะครับมาสักการะบูชากันตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับของหลวงพ่อโตนะครับที่เขาสร้างไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว พาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปในอุโบสถตรงนี้ตามมาได้เลยครับ ในอุโบสถนะครับคุณผู้ชมครับเราก็มีรูปของสมเด็จโตนะครับที่ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับชาวพุทธนะครับได้มาสักการะบูชาเข้ามาในนี้นะครับมากไปกว่านั้นนะครับยังมีเรียกว่าเป็นประติมากรรมละกันอยู่ตรงนี้นี่ คือเยอะเลยใครที่เลื่อมใสนะครับในสมเด็จโตนะครับก็สามารถมาได้นะครับผมเดี๋ยวตรงนู้นมี พระบรมสารีริกธาตุ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสักการะกันครับตามมาครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อรูปเหมือนนะครับของสมเด็จโตนะครับที่เขาได้สร้างไว้เมื่อปี 2561 นะครับด้วยความที่สมเด็จโตเนี่ยมีคนที่เลื่อมใสอยู่เยอะนะครับนี่เป็นวัดที่หลายคนจะเดินทางมาแล้วก็จะ มาเช่าพระกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ผมนะครับอยากจะให้นักท่องเที่ยวคนไทยนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมาที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับก็อยากจะให้มาสักการะบูชากันนะครับนี่ก็เป็นที่แรกนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปหาอะไรทานกันแล้วเจอกันครับ ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านอาหารกันบ้างดีกว่าจะเป็นร้านประเภทอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใคร ๆ ก็รู้
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของรายการ The Diary ของเรานะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารบ้างดีกว่าบรรยากาศดีๆข้างหน้าเนี่ยเป็นคลองนะครับแล้วก็ผมอยู่ที่ร้าน Lim Cafe นะครับอยู่กับพี่กุ๊กนะครับสวัสดีครับพี่กุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องถามพี่กุ๊กก่อนด้วยความที่ว่าโพธารามเนี่ยเราเป็นเมืองเล็กๆเนาะพี่กุ๊กเนาะแต่ Lim Cafe เนี่ยเหมือนจะไม่เล็กเท่าเมืองเหมือนจะเป็นร้านอาหารที่ใหญ่มากเราเปิดมานานขนาดไหนแล้วครับพี่
อืม เปิดมาก็ใกล้ๆจะ13ปีแล้วค่ะ
ครับพี่
อืมเพราะว่าตอนที่เปิดอะยังไม่ค่อยคึกคักแล้วก็ยังไม่ค่อยมีร้านอาหารมากนัก
เอาหมายถึงโพธารามเมื่อ13 ปีก่อนนู้นโอเค
ในโพธาราม ใช่ใช่ก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านอาหารดู
ครับ
ค่ะ
เป็นไงครับกระแสตอบรับพี่กุ๊ก
อืม ก็เนื่องจากเมืองเล็กๆอะค่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆทำคนเดียวแล้วก็มีลูกน้องก็คือเปิดเป็นร้านเล็กๆก่อนตอนแรกก็ไม่ใช่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ขยายมาตรงนี้
ย้าย อ่า ครับพี่
ค่ะเพราะว่าลูกค้าจะได้ ได้รับความสะดวกมากขึ้นกว้างขวางขึ้น
อ่า อ่า นั่นก็คือเหตุผล
สามารถต้อนรับแขกได้เยอะขึ้น
ครับผมนี่คือเหตุผลนะครับที่
อืม
Lim Cafe นะครับเปิดมา อย่างยาวนาน13ปีแล้วนะครับผมแล้วอาหารล่ะครับพี่กุ๊กประเภทไหนที่ที่นี่รอเสิร์ฟนักท่องเที่ยวอยู่ครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูเด่นๆหลักๆที่ลูกค้ากินแล้วก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดี
อือฮึอือฮึ
นะคะ อย่างเช่นก็มีพวก
ไหน
ข้าวผัดปลาสลิด
อ่ะอันนี้เมนูแรกเลยอันนี้กระแสตอบรับดีมาก
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปลาสลิดเราก็จะค่อนข้างจะที่จะเลือกที่มันไม่ค่อยเค็มมาก
อือฮึ อา
เวลาผัดก็จะได้เข้ากับตัวข้าวของเราจะมีความเผ็ดนิดๆนะคะ
ครับ อะฮะๆ
ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่จริงๆแล้วถ้าลูกค้าไม่ชอบทานเผ็ด ลูกค้าสามารถระบุได้
request ได้
มันทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เมนูเนี้ยค่ะ
ครับผมโอเคเราพูดถึงเมนูที่1ไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่กุ๊กพูดถึงเมนู recommendation ต่อๆไปกันเลยแล้วกันอะเราเริ่มไล่จากอันนี้เลยแล้วกันนะพี่กุ๊ก
เม ค่ะเมนูที่จะพลาดไม่ได้ก็คือ เต้าหู้ดำผัดถั่วงอกเต้าหู้ดำเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของโพธาราม
อา
นะคะมีที่เดียวเลยอีกอย่างหนึ่งคือถั่วงอกของเขาจะเป็นถั่วงอก ต้นเล็กๆแต่มีความกรอบ
ความรู้สึกของเต้าหู้ที่รู้สึกแตกต่างกับเต้าหู้เหลืองเนี่ยคือมันจะ แน่นกว่า
ใช่
ต่อกันเลยแล้วกันครับพี่กุ๊กเมนูนี้ครับพี่
เมนูปลากระพงผัดฉ่าค่ะมันจะเป็น
ครับพี่
เครื่องสมุนไพร นะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าดูแล้วนี่เผ็ดมากไหมพี่กุ๊ก
อืมนี่ปานกลางค่ะ
ปานกลางครับผม
มันจะมีเครื่องสมุนไพรหลายๆอย่าง
อือฮึ
นะคะทั้งกระชายทั้งพริกไทย พริกไทยสด
ๆครับ
ทางราชบุรีก็คือยกให้เป็นเมนูพิเศษสำหรับทางร้านก็คือใช่ลอง
จากทั้งราชบุรีเลย
ใช่ค่ะ
นี่คือเมนูพิเศษของเมืองราชบุรี
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
คือมันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
อะจริงครับเพราะว่าทั้งปลาแล้วก็ทั้งสมุนไพรที่พี่กุ๊กใส่เข้าไปด้วย
อืม ใช่ค่ะ
อืมอะต่อกันเลยครับอันนี้ดูใหญ่มากเลยอะเมนูนี้พี่กุ๊ก
อืม อันนี้คือกุ้งทะเลทอดราดซอสมะขาม
อ๋อนี่คือกุ้ง
กุ้งค่ะเราจะทอดกุ้งให้กรอบสามารถทานได้ทั้งตัวทั้งเปลือก
อา
นะคะ
อ๋อทานทั้งเปลือกได้เลย
แล้วก็เคี่ยวด้วยน้ำซอสที่ค่อนข้างเข้มข้น
ครับ
ค่ะ จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
โอ้โฮ โอ้โฮได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชมกรอบๆเลยนะครับ
อืม
ซึ่งอื้อฮือ นี่โอ้โฮกุ้งทะเล
คือจริงๆแล้วลูกค้าส่วนใหญ่อะ
ครับ
จะติดตรงที่ว่า เวลาทานจะทานแต่เนื้อจะลอกเนื้อออกแต่ว่าของที่ร้านอะ
อา
สามารถเคี้ยวได้ทั้งเปลือกทั้งหาง
ทั้งเปลือกทั้งหางเลย
ก็คือทานได้ทั้งหมดทั้งจานนี้เลยอะค่ะ
ครับโอ้โฮ เนื้อเด้งๆเลยนี่ครับนี่เห็นไหมๆๆนี่ก็อีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับจากร้านของพี่กุ๊กนี่เอง
อืม ใช่ค่ะ
นะครับผมอะต่อกันเลยครับพี่กุ๊กเหลืออีก2เมนูครับพี่
อันนี้คือเมนู ของ คนที่ ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ก็ได้
อาอาคืออะไรอะพี่
อันนี้คือเห็ดค่ะ
อ๋อนี่คือเห็ด
ค่ะที่คิดเมนูนี้ขึ้นมาเพราะว่า คนที่โพธารามอะเมื่อก่อนเขาจะมีชมรมที่โรงพยาบาลเป็นชมรมเกี่ยวกับมังสวิรัติ
อืม
ลองเป็นเมนูเห็ดดีกว่า
อา
แล้วก็มาลองคั่วพริกเกลือดู
เป็นยังไงครับกระแสตอบรับ
ก็ตอบรับดีค่ะไม่ต้องมังสวิรัติก็ทานได้
อือฮึ อืม
อืมถ้าเป็นเด็กอยากจะทานเด็กๆก็ชอบนะคะ
อืม ครับพี่
เราก็ไม่แค่ไม่ได้ใส่พริก
อา
เราก็จะทอดกรอบๆแล้วก็ปรุงรส
ครับ
สูตรของที่ร้านคิดขึ้นมาเอง
อือฮึๆ
อืม
ไปที่เมนูปลาหมึกของจริงแล้วกัน <chuckles> ข้างๆเลย
ใช่ เมนูปลาหมึกจานนี้ก็คือปลาหมึกผัดกะปิค่ะ
อื
รสชาติจะมีความเค็มๆหวานๆ
ม ครับพี่
ให้มันตัดกัน
อา
ผัดออกมาก็คือจะมีความหอม
ครับผม
แล้วลูกค้าหลายๆคนที่ทานเมนูเนี้ยค่ะ บางคนอยากจะขอซื้อกะปิกลับบ้านเลยด้วยซ้ำ
เหรอ
เพราะผัดมาแรกๆเลยอะกลิ่นความหอมของกะปิ มันจะลอยขึ้นมาติดจมูกของลูกค้า
พี่กุ๊กเนี่ยอยากจะให้ความเป็นกลิ่นหอมๆของปลาหมึกผัดกะปิเนี่ยกระเด็นเข้าหน้าอันนี้น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดนะครับผมนี่นะครับก็คือร้านนะครับ
ใช่ ค่ะ
Lim Cafe นะครับที่ พี่กุ๊กนะครับอยากจะนำเสนอเมนู recommendation นะครับวันนี้นะครับอ่ะท้ายที่สุดนี้พี่กุ๊กคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่แล้วไม่แน่เขาอยากจะมาทานอาหารฝีมือพี่กุ๊กมีช่องทางการติดตามติดต่อทางไหนบ้างครับพี่
ก็มีทางเฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ สามารถที่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ครับ
จะ inbox เข้ามาก็ได้
อา
ค่ะถ้า inbox เข้ามาเราก็จะมีQR code ลูกค้าสามารถที่จะสแกนเข้าไป มันก็จะมี location มีเมนูสามารถเลือกเมนูในนั้นได้เลย
ครับผม
แล้วก็โทรมาจองล่วงหน้า
อา
ค่ะ
ยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่กุ๊กมากๆที่เปิดร้านนะครับแล้วก็ต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณพี่กุ๊กมากเลยคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะขัอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอชิมฝีมือของพี่กุ๊กก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปดูที่พักกันบอกเลยว่าที่พักเนี่ยเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะได้ความส่วนตัว private น่ารักมากๆเจอกันช่วงหน้าครับ อร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปทานกันแล้วช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างจะเป็นที่ไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ถึงเวลาที่บอมนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักที่โพธารามกันซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ที่พิงเพลาโพธารามนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่นี่หน่อยดีกว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาแอบบอกผมมาว่ามาพักที่นี่เหมือนอยู่ที่บ้านนะครับบรรยากาศที่นี่เนี่ยข้างล่างเนี่ยก็จะมีอันนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับโซนอ่านหนังสือ ตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นโซนทานอาหารเช้านะครับแล้วก็เขาแต่งให้เป็นเขียวๆสไตล์แบบเป็นเหมือนสวนหลังบ้านคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องพักและที่สำคัญมีวิวของแม่น้ำแม่กลองให้คุณผู้ชมได้นอน อิ่มกับบรรยากาศการอิ่มกับธรรมชาติด้วยตามบอมมาครับ ที่พิงเพลาโพธารามนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าที่นี่นี่ ทางเจ้าของนะครับพี่รักเนี่ยเขาบอกผมมาว่าเขาอยากจะให้เป็นสไตล์ของความเป็น homey หน่อยหรือว่าความเป็นครอบครัวความเป็นprivate นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่มีห้องพักเพียงแค่7ห้องเท่านั้นห้องที่เราอยู่นะครับจะเป็นห้องที่เป็นวิว garden นะครับผมมี6ห้องซึ่งห้องนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศละกัน อย่างครบเซตเลยนะครับเตียงเป็นเตียง king size นะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะ เอาเป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียงก็ได้เหมือนกันแจ้งให้กับทาง reception แล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการให้นะครับบรรยากาศการตกแต่งในห้องเนี่ยก็จะเป็น ดู modern หน่อยๆนะครับเป็นปูนเปลือยๆแบบนี้แต่ว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับก็จัดมาให้ครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทีวีมีโซฟาตู้เสื้อผ้านะครับทุกอย่างก็ครบเลยเหมือนกับโรงแรมที่แบบเป็น high-end แบบใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าที่นี่ก็คือถึงแม้ว่าเป็นโรงแรมที่เป็นขนาดเล็กนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็ยังครบเซตเลยส่วนข้างนอกนะครับก็มี เป็นโซฟาเผื่อสำหรับใครนะครับที่ตื่นเช้าอยากจะดื่มกาแฟหรือว่าอยากจะอ่านหนังสือบรรยากาศระเบียงก็มีเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นห้องแรกเท่านั้นนะครับเหลืออีกหนึ่งห้องนะครับที่พิงเพลาโพธารามนะครับห้องนี้เรียกว่าเป็นห้องไฮไลท์ของที่นี่เลยคือจะได้วิวของแม่น้ำแม่กลองและห้องจะขนาดใหญ่กว่านี้ด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับห้องไฮไลท์นะครับของที่พิงเพลาโพธารามนะครับห้องนี้มีเพียงแค่ห้องเดียวเท่านั้น กับบรรยากาศแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าห้องนี้จะไม่มีระเบียงแต่สิ่งที่คุณได้คือวิวแบบเนี้ย เกือบ180องศาเลยได้เห็นวิวของแม่น้ำแม่กลองนะครับผมเห็นวิวของสนามหญ้าสระว่ายน้ำนะครับมาดูที่ห้องหน่อยดีกว่า ความพิเศษนะครับนั่นก็คือเตียงนะครับตรงนี้เป็นเตียง king size นะครับแล้วก็มีโซฟาเผื่อสำหรับเรามานั่งมองวิวจิบกาแฟอ่านหนังสือหรือว่าทำงานก็ได้ทีวีก็อยู่ตรงนี้ให้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะพอเปิดตรงนี้ก็คืออะไรอ่ะ เป็นห้องน้ำอุ้ย ซึ่งเป็นห้องน้ำที่เขาแบ่งโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโซน toilet กับโซน shower โซนแห้งโซนเปียกก็แบ่งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเข้าพร้อมกันได้คนนึงอยากจะแปรงฟันคนนึงอยากจะอาบน้ำนะครับนี่อ่ะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ วิวที่ผมบอกว่าเจ๋งขนาดไหน โอ้โห แต่ก็ต้องบอกนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับที่โพธารามที่ขึ้นชื่อมากๆเลยเขาเปิดมา8ปีแล้วนะครับแต่ว่าทุกอย่างยังคงความแบบ ความใหม่อยู่แล้วก็มีความ modern อยู่นะครับเจ๋งมากๆเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศของโซนสวนแล้วก็สระว่ายน้ำของที่นี่กันตามมาเลยครับ จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูบรรยากาศของโซนข้างล่างหน่อยละกันนะครับที่นี่เขาจะมีสระว่ายน้ำขนาดประมาณนี้ให้กับ นักท่องเที่ยวได้มาเล่นกันนะครับตรงนี้เห็นไหมมี daybed 3 คู่ 6 คนนะครับแล้วมีตรงนู้นอีกซึ่งเอาง่ายๆก็คือสำหรับห้องพัก7ห้องพักเนี่ยทุกอย่างเพียงพอมากๆและที่สำคัญคือถ้าคุณผู้ชมนะครับมาช่วงที่เป็นวันธรรมดาอย่างเช่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี้ยบอกเลยว่าจะได้ความเป็นส่วนตัวสูงมากๆจริงๆนะครับตรงนู้นก็จะมีทางลงไปเผื่อใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์อยากจะถ่ายภาพนะครับกับแม่น้ำแต่งตัวสวยๆนะครับตรงนี้ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยมากไปกว่านั้นนะครับ พี่รักเจ้าของเนี่ยเขาเป็นสายอ่านหนังสือเขาก็มีเตรียมหนังสือมา เยอะมากๆจริงๆเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะครับคนไหนเนี่ยที่อยากจะมาพักผ่อนมาอ่านหนังสือได้ยืมหนังสือไปอ่านตรงนี้ก็ชิลๆไปนะครับคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยนะครับกับพิงเพลาโพธารามนะครับใครที่อยากจะหาวิธีการเดินทางนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจของพิงเพลาโพธารามนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมมี่สำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับยังไงนะครับสัปดาห์หน้าผมยังอยู่ที่โพธารามยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมีวัดสวยๆรอคุณผู้ชมอยู่แต่ว่าจะเป็นที่ไหนเจอกันสัปดาห์หน้าแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดยคอตโต้